ค้าที่ลูกค้าเห็นนี้นะก็คือเป็นชุด2x2นะเบส sub bass ก็เป็น12นิ้ว เสียงกลางก็เป็น10นิ้วนะแหลมเป็นแหลมเปโซ่แต่ลูกค้าเห็น2ชุดนี้นะมันจะไม่เหมือนกันนะแต่เฮียมาเปรียบเทียบอย่างชุดนี้ก็เป็นแอมบ้านมันก็เปิดได้แต่มันไม่อิ่มนะแต่ก็เฮียต้อยก็แนะนำให้ลูกค้าเป็นใช้เป็น power กับปีนะลูกค้าก็ไปเปิดเป็นกลางแจ้งได้ลูกค้าถ้าลูกค้าชอบหนักๆแน่นๆดังๆก็ต้องเป็น power กับปีนะคาราโอเกะได้ร้องเพลงได้นะเฮียจะเปรียบเทียบให้เปิดเพลงเปรียบเทียบให้ลูกค้าฟังดูว่า2ชุดนี้นะอย่างแอมตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับตู้บ้านแต่เอามาใช้กับตู้กลางแจ้งก็ได้เหมือนกันนะก็ได้แต่เฮียไม่แนะนำนะเสียงมันจะไม่อิ่มเสียงไม่อิ่มเดี๋ยวลูกค้าฟังดูเลยฮะลูกค้ากับชุด power กับปีเนี่ยเสียงมันจะอิ่มมันหนักแน่นฮะดังเลยฮะเดี๋ยวลูกค้าลองฟังนะเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังดู
DJ GEZ Music.
คือลูกค้ามันแอมบ้านตัวนี้มันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันดีแต่ว่ามันเหมาะกับการใช้งานถ้าเราไปใช้งานเป็นตู้บ้านมันเหมาะกับตู้บ้านนะแต่มันไม่เหมาะกับตู้กลางแจ้งมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ดีมันดีฮะลูกค้าเฮียจะเอาแอมตัวนี้มาตั้งให้ลูกค้าดูนะเห็นลูกค้าว่า ถามแอดมินว่าอยากได้ถูกๆเฮียก็มาตั้งให้ลูกค้าดูนะ มันถูกลูกค้าแต่เฮียไม่แนะนำให้ใช้นะเฮียไม่ขายจะไม่แนะนำให้เอา power ตัวนี้มา power amp ตัวนี้มาใช้นะมัน มันก็เปิดได้ฮะแต่มันว่ามันไม่อิ่มมันจะสู้พวก power ไม่ได้ใช้ power กับปีนะเสียงจะอิ่มเปล่านะลูกค้าชุดเนี้ย มันเหมาะสำหรับว่าเอาไว้จัดเงี้ย โรงงานเล็กๆหรือว่าตามบ้านตามอะไรพวกเนี้ยงานวันเกิดลูกวันเกิดหลานนะจัดงานสังสรรค์เล็กๆกลางแจ้งหน้าบ้านก็ดีนะก็ได้ก็เป็นรุ่นกลางมินิเป็นก็เลยเป็นรุ่นมินิเลยนะมินิกลางแจ้งอะไรตัวนี้บอกลูกค้าก่อนนะว่าชุดนี้อย่าไปตากฝนนะตากฝนไม่ได้นะตากฝนมาอย่าพองเพราะเป็นไม้เนื้อแข็งแต่ถ้าลูกค้าทำแก้วเหล้าหกเบียร์หกอย่างนี้ไม่เป็นไรฮะอย่างนี้ไม่เป็นไรก็เอาผ้าเช็ดเอาขวดน้ำหกอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่ว่าจะไปตากฝนตลอดตลอดไม้มันจะพองนะเบสเนี่ยเฮียต้าจะใช้เป็นดอก12นิ้วนะลูกค้าเป็นโครงปั๊มแม่เหล็กดอก300วัตต์นะเป็นแบรนด์นากาชินะลูกค้าเป็นแบรนด์นากาชิดอก300วัตต์แม่เหล็ก120มิลนะแม่เหล็กก็จะเป็นแบรนด์นากาชิรุ่น NK เนี่ย1236นะเป็นรุ่น NK แม่เหล็ก120กระดาษแข็งนะลูกค้า ก็จะเป็นเฮียต้าจะใช้ดอก12นิ้ว เป็น sub bass 12นิ้วตะแกรงเหล็กนะเป็นแบรนด์นากาชิไม้นี่เฮียต้อยใช้ไม้เนื้อแข็งนะไม้เนื้อแข็ง16มิลสีระเบิดอย่างเสียงกลางเนี่ยเสียงกลางก็เป็น10นิ้ว10นิ้วนะ10นิ้ว250วัตต์10นิ้ว250วัตต์แม่เหล็ก100มิลนะก็เป็นแบรนด์นากาชินะทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์นากาชิหมดนะ อย่างแหลมนี่เฮียต้อยใช้เป็นแหลมเปโซ่ไม่ใช่แหลมแม่เหล็กนะเป็นแหลมดอกเดียวเป็นแม่โซ่เป็นแหลมที่พันไว้อะนะเป็นแหลมตัวนี้นะเป็นแหลมดอกเดียวไม้นี่ไม้เฮียต้อยก็ใช้ไม้16มิลเหมือนกัน เป็นสีระเบิดนะเป็นตู้ทรงคางหมู ข้างหลังก็จะเป็นสเปคคอนนะข้างหลังเป็นสเปคคอนเป็นแบรนด์นากาชิตะแกรงเหล็กนะอย่าง power นี่นะ power เป็น power ก็จะเป็นแบรนด์นากาชินะเป็นแบรนด์โลโก้สวยๆแบรนด์นากาชิเป็นรุ่น NK 545 NK 545ตัวนี้800วัตต์นะ power ตัวนี้800วัตต์เต็มนะไม่มีเกินไม่มีขาดนะ แล้วก็เฮียต้อยจะใช้ pre นี้เป็นปีก็เป็น pre ทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์นากาชินะนากาชิจะเล่น pre นี้ก็จะเล่นการ์ดได้ USB ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะกดไปที่โหมดนี้นะร้องเพลงคาราโอเกะคาราโอเกะก็ใช้ไมค์ได้2ตัวนะ volume ไมค์ volume ตัวที่1 volume ตัวที่2ด้านนี้จะเป็นไมค์หมดเลยนะลูกค้าแล้วก็ด้านนี้จะเป็นเครื่องเสียงนะเปิดเพลงอันนี้เป็น volume นะ ตัวนี้จะเป็น pre แล้วราคา <coughs> ทั้งชุดนี้ราคานะทั้งพร้อมเปิดราคานี่นะ ทั้งชุดเลยนะพร้อมสายพร้อมเสริมลูกค้าไปเปิดได้เลยพร้อมสายยาว2เมตรนะถ้าลูกค้าจะใช้สายยาวกี่เมตรลูกค้าก็บอกแอดมินดีว่าจะใช้ยาวกี่เมตรนะเพิ่มเข้าไปราคาก็อยู่ที่ 12,900 ก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านเลยนะก็ทางบริษัทก็จะรับประกันเฉพาะเครื่องนะให้ลูกค้า1ปีแต่ดอกบริษัทจะไม่รับประกันนะรับประกันเฉพาะเครื่อง1ปีนะ1ปีแต่ถ้าลูกค้าซื้อไปภายใน7วันนะต้องภายใน7วันหรือ1อาทิตย์เนี่ยถ้าเครื่องมีปัญหาขึ้นมานะบริษัทจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะจะไม่ซ่อมเปลี่ยนตัวใหม่ทันทีเลยนะลูกค้าแต่หลังจาก7วันบริษัทถ้ามีอะไรขึ้นมาก็บริษัทก็จะเก็บจะรับไปซ่อมแต่ซ่อมนี่ก็ซ่อมไม่นานนะวัน2วันก็เสร็จเพราะว่าอะไหล่ทุกตัวของเรามีอยู่แล้วนะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ บริษัทจะรับประกันเครื่องให้ลูกค้า1ปีอยู่แล้ว
DJ GEZ Music.